สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดแชร์กับ TikTok ของเรานั่นเองนะคะ วิธีนี้นะคะ ปลอดภัย 100% เลยนะคะ ไม่ใช้รหัสผ่านนะคะ ใช้แค่ลิงก์ก็สามารถทำได้เลยนะคะ วิธีนี้นะคะ ถูกต้องตามหลักของแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ก่อนจะมาทำกันก็อย่าลืมตั้ง account เป็นสาธารณะนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนั่นเองนะคะ คลิปของเราโพสต์ของเราขึ้นฟีดแน่นอนค่ะ ไปดูวิธีการกันเลยนะ เคล็ดลับของเราวันนี้ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า KM Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการทางโซเชียลที่ดีที่สุดเลย คุณภาพดีราคาถูก แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า 6,000 กว่าคนเลยนะคะ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดสมัครใช้งานที่แถบสีเขียวได้เลยนะคะ ในหน้านี้นะคะก็คือการสมัครใช้งานนั่นเองนะคะ สามารถกรอกได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลย ใครที่มี Gmail อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเรานะคะ ได้ทดลองทำการใช้เว็บไซต์แล้วนะคะ จะเข้าสู่ระบบมาแนะนำในแต่ละเมนูให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเลยนะ นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บ KM Social นั่นเองนะคะ ใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน QR Code ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เลยนะ เมนูแรกเลยนะคะ ที่อยากแนะนำนะคะสำหรับใครนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการ แล้วอยากใช้บริการเลยก็เข้ามาเติมเงินกันก่อนได้นะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้ 3 ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code โทนี่ Wallet คริปโตนะคะ ทุกช่องทางจะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลย สามารถทำตามได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่สแกน QR Code 500 บาทขึ้นไปนะคะ เข้ามาใช้บริการก็จะได้โบนัสจากเว็บไซต์ 5% ด้วยนะคะ แถมยังเป็นการปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนได้อีกนะคะ ในหน้าต่างนี้นะคะก็คือซีรีส์หนังจีนนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าเก่านะคะ ที่มียอดสะสมใช้บริการไป 500 บาทนะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามาเติมเงิน 500 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วใช้บริการนะคะ ก็สามารถดูซีรีส์หนังจีนได้แบบจุกๆเลยนะคะ ฟรีตลอดการใช้งานเลยนะคะ ไม่เสียตังค์เพิ่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริการเสริมนะคะ บริการพิเศษนะคะ ที่เว็บไซต์มีให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เมนูต่อไปนะคะที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือบริการทั้งหมดนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะ อยากเข้ามาดูบริการก่อนนะคะ เข้ามาดูบริการทั้งหมดได้เลยนะคะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะมีคำแนะนำคำอธิบายคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ ราคาต่อพันนะคะ บริการไหนพิเศษลดที่สุดในตอนนี้นะคะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะอธิบายทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ราคาไหนนะคะ บริการไหนนะคะ ดีที่สุดนะคะ ก็สามารถมาดูในหน้านี้ได้เลยนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ มีทั้งยอดไลค์ยอดผู้ติดตามยอดวิวยอดคอมเมนต์นะคะ ยอดคนดูนะคะ หรืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สามารถเข้ามาศึกษาเข้ามาดูบริการได้เลยนะคะ เมนูต่อไปนะคะ ที่อยากแนะนำก็คือคำสั่งซื้อใหม่นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มยอดแชร์ให้กับ TikTok ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเมนูแรกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ที่เรามาใช้บริการวันนี้นั่นเองนะคะ วันนี้เราเลือกของ TikTok นะคะ หมวดหมู่นะคะ เราก็เลือกเพิ่มยอดแชร์ได้เลยค่ะ บริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามงบตามจำกัดของเราได้เลยนะคะ บริการมีให้แนะนำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ มีประกันไม่มีประกันนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการใช้บริการไหนนะ วันนี้เราจะเลือกอันแรกนะคะ ลิงก์นะคะ เรากลับที่หน้า TikTok ของเรา เราก็คัดลอกมาได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็สามารถใส่จำนวนยอดที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ที่เว็บไซต์ทำการแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ประมาณยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะคะ กับ100คนนะคะ เราก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะพอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากดูประวัติการสั่งซื้อก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อแท็บเมนูที่ 2 ได้เลยนะคะ ในหน้านี้นะคะก็คือประวัติการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ มีเลขออเดอร์ใหม่ของเรานั่นเองนะคะ สามารถเอาไปแจ้งแอดมินได้เลยนะคะเวลายอดขึ้นช้านะคะ แล้วก็มีลิงก์โพสต์ของเรานั่นเองนะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่เราใช้บริการนะคะ แล้วก็สถานะเราดำเนินการนั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหาอะไรนะคะ หรือว่ายอดขึ้นช้าติดขัดปัญหาอะไร หรือว่าอยากสอบถามแอดมินเพิ่มเติมกับเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ ในช่องทางนี้นะคะ ก็จะมีทีม support 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็สามารถ add ไลน์มุมบนนี้นะคะ กับมุมขวานี้นะคะหรือใส่เลขออเดอร์นะคะ แจ้งหมวดหมู่แจ้งข้อความนะคะ หรือใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของบริการช่วยเหลือนั่นเองค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ที่อยากแนะนำก็คือเมนูแนะนำเพื่อนนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการถูกใจกับบริการถูกใจกับราคาอยากสร้างรายได้ ก็สามารถเข้ามาดูเมนูแนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ ในหน้านี้นะคะ สามารถนำลิงก์นะคะ ไปแชร์ต่อไปสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้บริการเข้ามาเติมเงินนะคะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 5% จากเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ มีทางโบนัสยอดแถมก็แถมยังได้ดูซีดีอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่เว็บไซต์จัดมาให้นะคะสำหรับใครนะคะ หรือลูกค้านะคะที่ทำตามครบเงื่อนไขนั่นเองนะคะ เราจะกลับดูที่หน้า TikTok ของเรากันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเรานะคะ อยู่ที่ 1 แชร์นะคะ แล้วก็จะมารี1ทีนะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตามที่ระบบแจ้งเลยนะคะ ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ อาจจะต้องรอเวลาตามคิวตามออเดอร์นะคะ ตามระยะเวลาที่เว็บไซต์กำหนดมานั่นเองนะคะ ถ้ามันเกินนอกเหนือกว่านี้นะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะตัดภาพไปตอนที่เว็บไซต์ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะยอดแชร์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่มี 1 แชร์นะคะ ตอนนี้ก็เป็น 110 แชร์นั่นเองนะคะ เว็บไซต์ก็มีการแถมยอดให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาในแต่ละเมนูที่เรามาแนะนำกันวันนี้นั่นเองนะคะรับรองว่าสะดวกรวดเร็วทันใจใช้ได้แบบไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เข้ามาศึกษาบริการเข้ามาลงทะเบียนเข้ามาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เหมือนกันได้เลยนะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดกันใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ